พระไตรปิฎกร่วมสมัย ฉบับไตรภาค เขียนโดย พระมหาอุเทน ปัญญาปริทัตต์ ภาคหนึ่ง เรื่อง ความรัก เมื่อหัวใจกลายเป็นสีชมพูแดงระเรื่อ โลกนี้จึงสดสวยด้วยสีชมพู สุขปรั่งเปี่ยมพลัง ความฝันอันเรืองรอง พลันบรรเจิด เริ่มวาดหวัง วางแผนในอนาคต ความขยันหมั่นเพียร ที่นอนนิ่งก็ตื่นตัวทันที รีบขวนขวายขมักเขม้น ความรักช่างมีพลานุภาพยิ่งนัก เปลี่ยนแปลงอะไรได้ง่ายเหลือเกิน จากคนหนึ่งกลายเป็นคนหนึ่ง เพราะทั้งหมดนี้มุ่งไปที่เธอ ขอเพียงเธอไม่เปลี่ยนไป ดวงใจฉันจะมั่นคง แต่อนิจจา ความไม่เที่ยงเข้ามาทำหน้าที่ ไม่มีอะไรคงทนแท้ เธอเปลี่ยนหันไปควงคู่ใหม่ให้เห็น หัวใจชายแทบแตกสลาย ต้องทุกข์ระทมเศร้า โถถังอนิจจังอนิจจา พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงยกอุปมา ชายที่หลงรักหญิงสาว มาเปรียบให้ภิกษุทั้งหลายฟังว่า ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนชายหลงรัก มีจิตผูกพัน มีความรักร้อนแรง มีใจจดจ่อในหญิง เขาเห็นหญิงนั้นยืนคุยออดอ้อนฉอเลาะอยู่กับชายอื่น เธอทั้งหลายเข้าใจเรื่องนั้นอย่างไร ความเศร้าโศก คร่ำครวญ ทุกกาย ทุกใจ คับแค้นใจ พึงเกิดขึ้นแก่ชายนั้น เพราะเห็นหญิงคนนั้น ยืนคุยออดอ้อนฉอเลาะอยู่กับชายอื่นบ้างไหม พึงเกิดขึ้นพระเจ้าข้า ภิกษุเหล่านั้นทูลตอบ เพราะเหตุไร เพราะชายคนโน้นหลงรัก มีจิตผูกพัน มีความรักร้อนแรง มีใจจดจ่อในหญิงคนโน้น ฉะนั้น ความเศร้าโศก คร่ำครวญ ทุกกาย ทุกใจ คับแค้นใจ จึงเกิดขึ้น เพราะเห็นหญิงนั้นยืนคุย ออดอ้อน ฉอเลาะ อยู่กับชายอื่น พระพุทธเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย ต่อมาชายคนนั้นคิดว่าเราหลงรัก มีจิตผูกพัน มีความรักร้อนแรง มีใจจดจ่อในหญิงคนโน้น ความเศร้าโศก คร่ำครวญ ทุกกาย ทุกใจ คับแค้นใจจึงเกิดขึ้นแก่เรา เพราะเห็นหญิงนั้นยืนคุยออดอ้อนฉอเลาะอยู่กับชายอื่น ทางที่ดีเราควรเลิกรักหญิงที่เราหลงรักนั่นเสีย เขาจึงเลิกรักหญิงที่เคยหลงรักนั้นเสีย สมัยต่อมา บุรุษนั้นเห็นหญิงนั้นยืนคุยออดอ้อนฉอเลาะอยู่กับชายอื่น เธอทั้งหลายเข้าใจเรื่องนั้นอย่างไร ความเศร้าโศก คร่ำครวญ ทุกกาย ทุกใจ คับแค้นใจ พึงเกิดขึ้นแก่ชายคนนั้น เพราะเห็นหญิงคนนั้นยืนคุยออดอ้อนฉอเลาะอยู่กับชายอื่นบ้างไหม ไม่เกิดขึ้นพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลายทูลตอบ เพราะเหตุไร เพราะชายคนนั้นคลายความรักในหญิงคนนั้นเสียแล้ว ฉะนั้นความเศร้าโศก คร่ำครวญ ทุกกาย ทุกใจ คับแค้นใจ จึงไม่เกิดขึ้น เพราะเห็นหญิงนั้นยืนคุยออดอ้อนฉอเลาะอยู่กับชายอื่น พระพุทธเจ้าข้า ความรักเอื้ออาทร ถวิลหา ปรารถนาอยู่ชิดใกล้ หากเกิดกับใคร ก็ผลักดันให้ไขว่คว้าหาความรัก ครั้นได้อยู่ชิดใกล้ก็สมหวังสุขสม อารมณ์ปอง ประหนึ่งว่าโลกนี้มีเพียงเราสอง แต่ครั้นพลาดหวังก็ตีกลับกลายเป็นความทุกข์ระทม ถ้าถูกความรักหักอกก็อาจฆ่าตัวตาย ความรักคือความทุกข์ใช่หรือไม่ ความรักจะกลายเป็นความทุกข์ก็ต่อเมื่อไม่สมหวังดังใจ หรือรู้ว่าคนรักไม่ซื่อสัตย์ แอบไปมีสัมพันธ์กับคนอื่น จากห่วงกลายเป็นหวง จากหวงกลายเป็นหึง ยิ่งรักก็ยิ่งห่วง ยิ่งหวง ถ้าขืนใครมาควง ก็หึงครึ่งโกรธ เส้นทางของความรักจึงไม่ราบเรียบ พร้อมพลิกผัน ตีกลับกลายเป็นความโกรธ ความเกลียด ได้ทุกเมื่อ ความรักจึงออกจากกิเลสเป็นกิเลส จางจากเมตตาที่ออกจากธรรมะเป็นธรรมะ ออกจากเมตตาเป็นกรุณา ออกจากกรุณาเป็นมุทิตา ออกจากมุทิตาเป็นอุเบกขา นอกจากนั้นความรักยังเกิดการแบ่งแยก สมมุติมีเด็กสองคนมายืนต่อหน้าเรา คนหนึ่งหน้าตาน่ารัก อีกคนหนึ่งหน้าตาขี้ริ้วขี้เร ความรักจะเข้าไปอุ้มเด็กที่หน้าตาน่ารักขึ้นมา ไม่ปรารถนาอุ้มเด็กที่หน้าตาขี้ริ้วขี้เร และเกิดความรังเกียจ แต่เมตตาจะมองเด็กทั้งสองคนนี้เท่าเทียมกัน เป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน ไม่รังเกียจเดียดฉัน ความรักจึงไม่อาจอยู่กึ่งกลาง วางจิตเป็นหนึ่ง ตั้งอยู่ในความยุติธรรมได้ สำร้ายกลายเป็นฉันทาคติ แต่เมตตาจะดำเนินไปด้วยความราบเรียบ อยู่กึ่งกลางวางจิตเป็นหนึ่งตั้งอยู่ในความยุติธรรม และอุเบกขาธรรม สามารถปล่อยวางได้ พระพุทธศาสนาจึงสนับสนุนเมตตามากกว่าความรัก เพราะรู้ว่าความรักมีความสุขในเบื้องต้น แต่จะมีปัญหาในท่ามกลาง และมีความทุกข์ในที่สุด